สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็น
สวัสดีครับ อัตลักษณ์ของชาวสวนกุหลาบ เป็นผู้นำรักเพื่อน นับถือพี่ เคารพครู กตัญญูพ่อแม่ ดูแลน้อง และสนองคุณแผ่นดิน
สวัสดีครับ วันประถมนิเทศของเด็กๆม หนึ่ง เนี่ยครูอยากจะบอกน้องๆเด็กๆม หนึ่ง ว่าอย่างไรในฐานะครูเก่า
สวนกุหลาบต้องไว้ลายค่ะ
ประโยคเดียวเลยสั้นๆง่าย
ๆ คือทุกคนต้องรู้ว่าเราเนี่ยเหมือนราชสีห์เหมือนเสือ เพราะฉะนั้นพวกเรา
ต้องมีลาย
ต้องมีลายนะคะ ไม่ใช่ลายอื่นนะคะ ลายเสือค่ะ
สวนกุหลาบต้องรักกันนะคะสามัคคีกันค่ะรู้จักพี่รู้จักน้องนี่คือชาวสวนกุหลาบชมพูฟ้าค่ะ
อยากบอกน้องๆม หนึ่ง ว่าอย่างไรครับ
อยากรู้ว่าพี่เขารักน้องแล้วก็พี่ก็ดูแลน้องนะคะเมื่อน้องโตขึ้นแล้วก็ต้องดูแลน้องรุ่นต่อๆไปนะคะ
คำถามเดียวกันครับ
อะไรนะ
อยากบอกเด็กๆม หนึ่ง ปีนี้ว่าไงบ้าง
อ๋ออยู่สวนกุหลาบจำอัตลักษณ์ของสวนกุหลาบให้ได้หนึ่ง
เป็นผู้นำ
เป็นผู้นำสองรักเพื่อน
ฮะ
นับถือนับถือพี่เคารพครูบูชาพ่อแม่ดูกตัญญูพ่อแม่ดูดูแลน้องสนองคุณแผ่นดิน
ขอบคุณครับ
จำให้ได้
จะบอกน้องๆว่าไงครับลูกศิษย์ม หนึ่ง
ให้ตั้งใจเรียนจ้ะแล้วก็ทำตัวให้ดีรักษาชื่อเสียงเกียรติยศของโรงเรียนสวนกุหลาบยิ่งชีพ
จะบอกเด็กม หนึ่งว่าไงครับจะบอกเด็กม หนึ่งว่า
จงภูมิใจในวันนี้แล้วก็ให้จดจำตลอดไปค่ะ
ครูอยากจะบอกนักเรียนม หนึ่ง ทุกคนนะครับว่าวันนี้เราคือสุภาพบุรุษสวนกุหลาบครับ
ขอบคุณครับ บอกน้องๆม หนึ่ง ว่าไงครับในฐานะครูเก่าอ่า
ก็ยินดีกับน้องๆม หนึ่ง ด้วยนะคะยินดีต้อนรับค่ะจากครูเก่าสวนกุหลาบค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะขอให้เรียนอย่างสนุกสนานเหมือนรุ่นพี่ๆ
ขอเชิญที่เก้าสิบแปดนะครับด้านหน้าหอประชุมนะครับ
ยินดีต้อนรับ
ขอเชิญ
เด็กๆทุกคน
ด้านหน้าหอประชุม
ให้ตั้งใจเรียนนะคะ
สักครู่เราจะเริ่ม
ในฐานะอาจารย์ครูเก่าจะบอกเด็กๆม หนึ่ง ปีนี้ว่ายังไงบ้างอ่า
ให้เป็นเด็กดีค่ะมีความสุขในการเรียนรักโรงเรียนให้เยอะๆแล้วก็อย่าไปที่อื่น อย่าลืมไปเข้าห้องกุหลาบเพชรด้วย
อ่า
นะสร้างอย่าลืมสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน ตัวเองและครอบครัว
ตอนนี้เพิ่งถึงเวลาครับ พวกเราจะเดินแถวเข้ามา เป็นแถวนะครับ เก้าแปด จะผ่าน เอ่อ เดินผ่านขบวน ไม่ขบวนเนี่ย ธงครับ น้องๆลูกเสือ ถือธงรอเราอยู่นะครับ น้องๆยืนรอนานหน่อยนะครับ ใจเย็นๆ <laughs> ลูกเสือต้องอดทน ลูกเสือเก่าเหมือนกัน <laughs> ลูกเสือเก่าเหมือนกัน กูจะบอกเด็กมหนึ่งหน้าใสๆปีนี้ว่าไงดีครับ
ตอนนี้เล่นไลน์
หน้าใสๆ
ถ่ายรูปกับ
ใจสะอาด เป็นสุภาพบุรุษเริ่มต้นเป็นสุภาพบุรุษสวนกุหลาบได้แล้วนะจ๊ะ แต่แต่ต้องรู้จัก ความเป็นสวนกุหลาบอย่างละเอียดเริ่มจากวันนี้ไปนะครับ ยาวนานที่เก้าแปด
สงสัยพี่จะถือแล้ววางรับมาแล้ววาง
คือ พี่ ที่เป็นหัวใจสำคัญของพวกคุณร้อยสี่สิบเก้าเชน
เตรียมพร้อม ดีงามมาลาม มางาม ใจ งาม เรานี้ควรสร้างเกียรติยาม กับ เดียวใจไม่หวั่นไหวเพื่อพวกเราเรานักเรียนสวนกุหลาบ ใจมันคงคือต้ององอาจ ไม่ยอมคลาน ว่าผู้ใด สีงามมาลามรู้ชมพูฟ้า งามอยู่ยวนชวนประชายเห็นเด่น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เรานี้ควรสร้างเกียรติพยายามเยียนไม่ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเดียวชัยไม่หวั่นหวั่นเพื่อพวกเราเรานักเรียนสวนกุหลาบดังดังดังใจมันคง หรือต้ององอาจไม่ยอมคา ว่าผู้ใด สีงามลาบรู้เออจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จะออกทีวี ทำแบบเร็วๆดิเหี้ย ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง นับหนึ่งหนึ่งนับหนึ่ง หนึ่งครับหนึ่งอ่า
Thank you. เฮ้ โอ้ยูยู กี่คนมีใครนับไหมเนี่ยกี่คน กี่คนวะนับยัง
ร้อยกว่าร้อยกว่า
ร้อยกว่าร้อยกว่า
กูดู อะไรวะคลิปก่อนๆเจอมึงไปนั่งอยู่กับ พี่สันติ
<laughs>
ถ้าเสมาครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเสมา
ครับสวัสดีท่านอาจารย์
สวัสดีท่านอาจารย์ครับ
เพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ผม จงรักนะครับ ชื่อเล่นหมูขาวนะครับ ก็อยากจะขออนุญาตอาจารย์นะครับก็จะเรียกตัวเองว่าเป็นพี่แล้วกันนะครับเพราะเป็นพี่กับน้องๆนะครับ
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ดีใจมากมาได้เนี่ย
ต้องมาต้องมา
ต้องมาต้องมา
เดี๋ยวเรา
ไหนคุณหมออะไรดี
ที่เดินตามวงดุริยางค์มาเนี่ยอยู่ ข้างๆของเวทีนะครับเราจะได้คอย
เฮ้ยกินเหล้ายัง
ยัง ที่ระลึกให้น้องๆมอบพวงมาลัยให้อาจารย์ พี่พี่จงรักจะ
เดี๋ยวผมขอแจ้งกำหนดการคร่าวๆนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เรา
อันนี้ต้องไปมานอกไหมไม่ต้องไปละเกษียณยังยัง
แล้ว
อยู่เมืองไทยนะดีมากดี
ก็จะขออนุญาตเปลี่ยนแปลง
ไอ้นี่มึงต้องไม่ตาย มึงห้ามตายชุม Die Hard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 
กูเนี่ยคู่กับไอ้มอน
Die Hard Die Hard
แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็จะมีการ ดำเนินการ
นี่ครับรอร้องเพลงให้รอร้องเพลงอ่า
ก็ขอต้อนรับทุกท่านก็ขอเรียนเชิญท่านผอนะครับ ที่ได้
ดีแก้ว สบายดี
เกียรตินะครับที่มา ร่วมในวันที่วันนี้แล้วก็หลังจากนั้นผอนะครับ
เฮ้ยยะลายะลา
เคารพอย่ารออย่ารอ
รุ่นหนึ่งสี่เก้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็รับ
โอ้แต่ละตัว
ไอ้เด็กชายแก้วผมยาวแล้วไปตัด
หลังจากนั้นเสร็จก็จะมี
เดี๋ยวหลังหลังหลังที่ล้วนๆครับ
ดำเนินการ
ล้วนๆโอ้ยไอ้เหี้ยอุ๊ดิ
มุทิตาจิต คุณครูนะครับแล้วก็จะมีการ
เจอกันโชคดีโชคดี
ท่านประธานจัดงานครับเย็นนะครับ
ไอ้พวกหลังๆนี่ต้องไม่ใช่เด็กเรียนเนี่ยมันเป็นเด็กเรียนวะ นี่เด็กเรียนมาเลยข้างหลังเนี่ย
ทอล์กนะครับก็โดย เก้าแปดประมาณ
เก้าแปดห้าคนจะมา ขอกล่าว ผมผมก็ไม่ได้ใส่กางเกงสีดำนะครับได้มาใส่กางเกงสีดำรู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็ได้ปักสกที่หน้าอกนะฮะ ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยนะครับ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาสังโฆ สังฆังนะมามิ ก็จะขอเรียนเชิญนะครับท่านผอนะครับปัจจุบันนะครับ
ยัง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 
จะมีอะไรกัน
เพลงโรงเรียนร้องเพลงโรงเรียน
อ๋อร้องเพลงโรงเรียนก่อน
ที่นี้คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อน เมื่อตอนครั้งก่อน ที่นี้เคยเหงาเมื่อยาวเล่าเรียนทุกวัน
ดาวดาว
สวนกุหลาบเอ่ยนามนั้น ซึ้งตรึงติดเตือนใจฉัน แม้วันเวลาผ่านไป